การใช้ครีมทั่วไปที่ผ่านมาจึงไม่สามารถทำการรักษาฝ้าให้หายได้ ก็เพราะว่าครีมพวกนั้นมีขนาดโมเลกุลใหญ่มากค่ะ ความใหญ่มากของโมเลกุลเขาจะทำได้แค่เพียงผลัดเซลล์ผิวด้านนอกออกไปเพียงอย่างเดียว ไม่ทำให้ฝ้ามันหายไปจากต้นตอนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ครีมกลุ่ม whitening ไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่าแรกๆของการใช้ฝ้าจะจางลงไปมากเลย แต่พอหลังจากนั้นฝ้าจะกลับมาเข้มขึ้น แล้วก็เป็นลึกมากกว่าเดิม เนื่องจากว่าผิวหน้าของเราบางลงไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาการใช้ครีม whitening ไงคะ เพราะฉะนั้นวันนี้และถ้าอยากจะหายจากฝ้าเราต้องเลือกครีมแบบไหน ก็ต้องเลือกครีมที่มีขนาดเล็กมากๆ ยิ่งเล็กระดับนาโนยิ่งดีค่ะ เพราะการที่เราใช้ครีมที่มีนวัตกรรมนาโน นวัตกรรมนาโนเป็นนวัตกรรมที่ย่อยโมเลกุลเนื้อครีมให้มีขนาดเล็กมากๆค่ะ ความเล็กมากๆตัวนี้เวลาทาลงไปบนผิวหน้าของเรา เขาจะแตกตัวแล้วซึมลงไปแก้ไขปัญหาฝ้าที่เกิดขึ้นอย่างตรงจุด แล้วหลังจากนั้นครีมพวกนี้จะกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา และเซลล์ใหม่ที่สร้างขึ้นมาจะมีความแข็งแรง แต่วันนี้ถ้าเราอยากจะให้ผิวใหม่เกิดขึ้นได้เร็วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ครีมที่มีสารสกัดในการรักษาฝ้าหรือบำรุงผิว และช่วยกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมามากกว่า 30 ชนิดนะคะ เพราะวันนี้เราต้องเข้าใจว่าเซลล์1เซลล์บนผิวหน้าของเรากว่าเขาจะผลิตแล้วสร้างขึ้นมาโดยมีความแข็งแรง เขาจะต้องใช้สารสกัดมากกว่า 30 ชนิดด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเมื่อเขาจะเรียงตัวขึ้นมาค่ะ แล้วดันฝ้าเก่าที่เป็นบนผิวหน้าของเราออกไปจากผิวหน้า และแบบนี้แหละคือวิธีการที่ถูกต้อง และเป็นการรักษาฝ้าที่เห็นผลลัพธ์และยั่งยืนที่สุดค่ะ การใช้ครีมทั่วไปที่ผ่านมาจึงไม่สามารถทำการรักษาฝ้าให้หายได้ เพราะครีมพวกนั้นมีขนาดโมเลกุลใหญ่ แต่ถ้าวันนี้เราอยากจะหาย เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกครีมรักษาฝ้าที่มีขนาดโมเลกุลเล็ก และมีสารอาหารหรือสารสกัดที่มากพอที่สามารถทำการเร่งการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาได้นะคะ และนี่แหละค่ะคือคำตอบว่าทำไมวันนี้ใช้ครีมทั่วไปฝ้าถึงไม่หายสักทีหนึ่งวันนี้นะคะ ถ้าใครกำลังกลุ้มใจกับปัญหาเรื่องฝ้า และอยากจะหายจากฝ้าได้ในชาตินี้ ยังไงก็ทัก inbox มาปรึกษากะทิได้นะคะกะทิยินดีให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาฝ้าอย่างถูกวิธีเพราะกะทิเชื่อว่าวันนี้ผู้หญิงทุกคนอยากจะหายจากฝ้าอย่างแน่นอนค่ะ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ KatiPooh Beauty Expert ค่ะ